4 เข็มสูตรไขว้สูตรไหนมันก็เอาไม่อยู่
ค่ะ
น่าเป็นห่วงนะน่าเป็นห่วงนะ
จะ 4 เข็มจะ3เข็มนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะดูแลตัวเองเยอะๆ
จำได้ไหมครับรายการของเราเคยเอาข้อมูล ของผู้กำกับสภ.บางแม่นางจังหวัดนนทบุรีพันตำรวจเอกศักดิ์ชัยเกตโกมลมานำเสนอชี้ประเด็นที่ทำให้สังคมทั้งสังคมต้องคิดเยอะเลย
ใช่ค่ะ ตะลึงตึงๆเลย4เข็มยังไม่รอดเหรอเขาใช้คำนี้กันเลยนะอุทานว่า ฮะ4เข็มยังไม่รอดอีกเหรอ
แต่ล่าสุดมีมาใหม่ครับแต่คราวนี้เป็นคุณศักดิ์ชัยแปลกนะชื่อเดียวกันนะ
ค่ะ เออใช่ค่ะ <laughs> ยังไงมีนัยยะอะไรไหม
เคส แรกผู้กำกับสภ.บางแม่นางนนทบุรีชื่อพันตำรวจเอกศักดิ์ชัยนามสกุลเกตโกมล
ค่ะ
เคสล่าสุดที่เขายกขึ้นมาเป็นกรณีศึกษานายกไก่
เขาบอกนายกไก่ฮะ นายกไก่นายกไก่
ก็ชื่อศักดิ์ชัยแต่นามสกุลพิสารผลเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองราชบุรี
ราชบุรีค่ะ
นายกไก่ ฉีดสูตรไขว้ เอาไม่อยู่
ฉีดครบละ3 เข็ม
ผู้กำกับศักดิ์ชัย4 เข็มก็เอาไม่อยู่ตกลงสูตรไหนก็เอาไม่อยู่ใช่ไหม
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ
ดูทางขวามือดูทางซ้ายมือบนจอก่อน
ผู้กำกับก่อนผู้กำกับนะคะ
ซ้ายมือบนจอซ้ายมือบนจอ
ใช่ค่ะ
ผู้กำกับสภ.บางแม่นางฉีดเข็มที่1ซิโนแวคเมื่อวันที่
9 เมษายน 64 ค่ะ
เข็ม2ก็ยังเป็นซิโนแวคเมื่อวันที่
30 เมษายน 64 ค่ะ
ก็ทิ้งช่วงเกือบเดือนหนึ่ง
ใช่
ฉีดตามสูตร
ตามระยะเป๊ะ
ฉีดตามคัมภีร์เป๊ะๆเลยนะ
ระยะเขากำหนดไว้เลยว่ากี่วิกี่วิ
ทิ้งช่วงขยับมาอีกที6 กรกฎาคม 2564 ฉีดเข็มที่ 3
ก็ไปได้ซิโนฟาร์มมาอีกเป็นเข็มที่3 6 กรกฎาคม
เข็มที่4
ก็ต่อด้วย30 กรกฎาคมก็ตามสูตรของซิโนฟาร์มเขานั่นแหละเป็นเข็มที่4ค่ะ
สุดท้าย
ติดค่ะติดโควิดจนได้ค่ะ
เชื้อลงปอดด้วย
ถูกต้อง
โอเคมาเคสล่าสุดดีกว่า
นายกไก่โอ้โห
นายกไก่คุณศักดิ์ชัยนายกเทศบาล ราชบุรี
ใช่แล้วนายกไก่นี่ลงพื้นที่พบปะชาวบ้านเยอะ
นายกไก่นี่ เขาฉีดไข้นะ
ค่ะ
เข็มที่1
เขาฉีดซิโนแวค15 มิถุนายนเข็มแรกค่ะ
เข็มที่2
ก็ยังเป็นซิโนแวค17 กรกฎาคม 64 เข็มที่2
ทิ้งช่วงเดือนหนึ่งตามสูตร
ใช่ค่ะและ28 สิงหาเข้ามาได้แอสตราเซเนกาเข็มที่3ซึ่งหลายคนบอกเนี่ยภูมิมันขึ้นเยอะนะซิโนแวค2บวกแอสตรา1
สุดท้ายขณะนี้ นายกไก่เอาเชื้อไปติดลูกเมียทั้งบ้านเลยติดกันทั้งบ้านเลย
ใช่แล้ว ลูกนี่5 ขวบกับ2 ขวบนะ
ลูกชาย5 ขวบ2 ขวบก็ติด
ใช่ติดเชื้อหมดเลย
เมียที่บ้านก็ติดขณะนี้
ภรรยาด้วย
ทั้ง4 คนทั้งบ้านแอดมิดเข้าโรงพยาบาลแต่ที่อาการหนักสุดเห็นจะเป็นนายกไก่
ค่ะ
เพราะเชื้อมาลงปอด
เชื้อลงปอดไป 30% แล้วนะคะตอนนี้ก็ต้องให้ยานะคะในการช่วยดูแลอย่างเต็มที่นะคะ
30% เรื่องนี้ กำลังจะบอกเราว่า4 เข็มก็เอาไม่อยู่ สูตรไขว้ก็เอาไม่อยู่สรุปนะพ่อแม่พี่น้องสูตรไหนก็เอาไม่อยู่
พี่เป๊ก5 เข็มน่ะ
เอาอยู่ปะ
ไม่อ้าวไม่ติดพี่เป๊กยังไม่ติดพี่เป๊กยังไม่ติดพี่เป๊กก็ดูแลตัวเองด้วยแหละใช่อย่าเพิ่งรีบพูดแต่ว่าพี่เป๊กเขาก็ดูแลตัวเอง
ไม่รู้ไม่รู้ ยังไม่รู้ อย่าเพิ่งรีบพูด นายกไก่ก็งงว่าไปติดมาได้อย่างไรไปติดมาจากไหนโดยตำแหน่งแห่งหนโดยหน้าที่ของนายกไก่ลงพื้นที่ก็จริงแต่ประธานโทษนะ
ก็ลงพื้นที่อ่ะ แกใส่หน้ากาก2 ชั้นนะ
นายกไก่ ดูแลตัวเองอย่างดีเยี่ยมเลยหน้ากากสองชั้นตลอด
เพราะอะไรรู้ป่ะคนที่มีลูกเล็กคนที่มีคนแก่ในบ้านสังเกตนะเขาจะซิลและดูแลตัวเองอย่างดีนะเพราะเขารู้ว่าเขาไม่อยากนำเชื้อกลับไปติดที่บ้านและนี่มีลูกเล็กด้วยอ่ะและเชื่อว่าเขาต้องดูแลอย่างดีแต่ก็ติดเพราะว่าลงพื้นที่ตลอดพบปะชาวบ้านมอบถุงยางชีพอะไรต่างๆคือเจอตลอดไงลงพื้นที่ทุกวันไง
เขาจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี อ่ะโอเค